วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาหาป้าลีอีกแล้วนะครับ ในวันที่ระยองอากาศ 40 องศามันร้อนจริงๆ นะครับ พริกขี้หนูสวนป้าลีหยิบมาแล้ว แล้ววันนี้เป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมเม็ดใหญ่สักเล็กน้อย ใส่ลงไปหมดเลยนะป้าลี มันจะเผ็ดมาก ป้าลีก็ตำกระฉอกกระแฉกกระเทียมกระเด็นออกนอกครกไปแล้วป้าลี วันนี้นะครับป้าลีก็ย่างปลาตาโตนะครับ บางวันก็เป็นปลาทูนะครับ แต่วันนี้เป็นคิวของปลาตาโตนะครับ ป้าลีก็ฉีกแบบนี้นะครับ เป็นปลาย่างเพิ่มความหอมให้กับส้มตำปลาของเรานะครับ แบบนี้ใส่ลงไปในครกนะครับ แล้วก็จะตำเนื้อปลาให้เข้ากับพริกกระเทียมที่ใส่ลงไปนะครับ วันนี้ไม่ต้องเฉาะมะละกอให้เสียเวลานะ ป้าลีเขาเฉาะไว้แล้ว หยิบมาใส่ให้ผมแบบนี้นะครับ ใส่ไปจุกๆ บอกคนเดียวคนสุดท้ายลูก เอาไปให้จุกๆ แน่น ๆ แบบนี้ แล้วก็ตักชูรสผงโฟเซ่นกระฉอกลงไปแบบนี้นะครับ ไม่มีน้ำปลาร้านะ เราก็จะใส่มะนาวแทนนะครับ ส้มตำปลาระยองไม่ใส่น้ำปลาร้า ไม่ใส่ปูนะครับ อ่ะ ใส่มะนาวนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็จะมาใส่ใบมะยมนะครับ เพิ่มความหอม เพิ่มความนัวลงไปนะครับ มันถึงสิเข้ากันนะครับ อ่ะ แบบนี้เราก็เติมน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปนะครับสัก 2 ช้อน ไม่ต้องตวงต้องตวงนะครับ ป้าลีก็กะๆ เอาประมาณนี้ครับ แซ่บแน่นอนนะครับ แบบนี้แล้วก็ขูดสาก 3 ทีนะครับ เป็นเคล็ดขูดเกินไม่ได้ เดี๋ยวไม่อร่อย <laughs> ไม่ใช่ ตักใส่ถุงมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้แล้วผมพาไปดูมอไซค์ป้าลี ตัวนี้เป็นตัวแรนะ ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ โรงงานป้าลีสั่งมาก่อน มีที่คุมขาตั้งสตาร์ทด้วยนะ แล้วกะละมังป้าลี 30 ปี ป้าลีบอกไม่เปลี่ยน เป็นรูอย่างเงี้ยลูกดีแล้ว ขายแล้วมันเฮงดี อ่ะ ส้มตำปลาก็อยู่ในมือผมนะครับ งาบไปแล้ว โอ้โห มันมีความนัวนะครับ มีความบ้านๆ อร่อยนะครับ ตามด้วยใบมะยมสดแบบนี้ โอ้โห มันเด็ดจริงๆ ครับนี่